เป็นหนี้อย่างไรให้ธุรกิจได้ประโยชน์ ช่วงสถานการณ์แบบนี้ หลายคนช่วงนี้อาจต้องเผชิญกับเรื่องหนักหน่วง จากผลกระทบของโควิดระบาดกันพอสมควร หลายธุรกิจต้องปิดกิจการลง และก็มีหลายธุรกิจที่ยังพอปรับตัวทัน และก็ยังต้องออกแรงกันแบบสุดตัว รวมถึงการกู้สินเชื่อเพื่อกอบกู้สถานการณ์ แม้ว่าการไม่มีหนี้คือลาภอันประเสริฐ แต่ในแง่ของการทำธุรกิจนั้น การเป็นหนี้อาจไม่ใช่เรื่องร้ายเท่าที่คิด นี่เป็นมุมมองที่น่าสนใจของการเป็นหนี้จากการกู้สินเชื่อธนาคาร ที่ เอส เอ็ม อี ต้องรู้ หนึ่ง เป็นหนี้แล้วหักภาษีได้ ดอกเบี้ยที่เกิดจากสินเชื่อต่างๆ ถือเป็นค่าใช้จ่ายที่นำไปหักลดหย่อนภาษีได้ ในขณะที่การใช้เงินทุนของตัวเองไม่สามารถทำได้ สอง เป็นหนี้ช่วยรักษาความเป็นเจ้าของกิจการได้ สำหรับกรณีของธุรกิจที่มีหลายหุ้นส่วนนั้น หลายคนอาจคิดว่าดอกเบี้ยสินเชื่อแพง จึงอยากใช้เงินส่วนตัวมาเพิ่มทุน แต่หุ้นส่วนคุณอาจไม่ได้มีเงินลงทุนพร้อมกัน เช่น มีหุ้นส่วนสี่คน แต่คนที่มีเงินพร้อมเพิ่มทุนมีเพียงสามคน แบบนี้สัดส่วนการถือหุ้นจะเปลี่ยนทันที แต่ถ้าลงทุนโดยใช้สินเชื่อจากธนาคาร จะยังคงสถานะสัดส่วนกรรมสิทธิ์ของบริษัทได้เช่นเดิม สาม เป็นหนี้แต่มีเงินสำรองสภาพคล่อง การบริหารกิจการนั้น สภาพคล่องของธุรกิจเป็นสิ่งสำคัญ หากคุณมีเงินไม่มากพอ และนำเงินส่วนตัวมาใช้ลงทุนธุรกิจ อาจทำให้ไม่เหลือเงินไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินหรือเร่งด่วนได้ สี่ เป็นหนี้ช่วยเพิ่มโอกาสโตให้ธุรกิจ การบริหารธุรกิจนั้น บางครั้งโอกาสที่ดีอาจเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เช่น มีออเดอร์ใหญ่เข้ามา หากมีเงินทุนไม่มากพอ อาจพลาดโอกาสนั้นได้ การกู้สินเชื่อจึงเป็นตัวช่วยหนึ่ง ให้ธุรกิจเติบโตได้เร็วขึ้น ห้า เป็นหนี้อาจให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ากว่า ยกตัวอย่างเช่น หากคุณมีเงินทุนอยู่ สามสิบ ล้านบาท แทนที่จะนำมาลงทุนธุรกิจ แต่ใช้การขอสินเชื่อมาลงทุนแทน อาจจะเสียดอกเบี้ยที่ หกถึ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนำเงินส่วนตัวไปลงทุนประเภทอื่นที่ได้ผลตอบแทนสูงกว่า เช่น ผลตอบแทน แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายกับผลตอบแทนจากการลงทุนประเภทอื่นนั้น มีส่วนต่างที่คุณจะได้รับผลประโยชน์ที่คุ้มค่ากว่า ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การลงทุนและผลตอบแทนของแต่ละคนหรือแต่ละบริษัทจะได้ไม่เท่ากันด้วย เคล็ดลับการเป็นหนี้ที่ดีให้ธุรกิจได้ประโยชน์ ต้องใช้สินเชื่อให้ถูกวัตถุประสงค์การกู้ยืม ไม่เช่นนั้นอาจทำให้เกิดปัญหาทางธุรกิจได้ ยกตัวอย่าง ผู้ประกอบการหลายคนเลือกที่จะกู้เงินระยะสั้น สาม เดือน หก เดือน เพราะดอกเบี้ยถูกกว่าเพื่อนำไปลงทุนในระยะยาว เช่น นำเงินไปสร้างโรงงาน ซึ่งกว่าโรงงานจะให้ผลตอบแทนกลับมา ต้องใช้ระยะเวลาเป็นปี ทำให้เกิดปัญหาไม่สามารถชำระหนี้ตามกำหนดได้ ผู้ประกอบการใช้ธุรกิจ A ในการขอสินเชื่อ แต่กลับนำเงินที่ได้ไปใช้กับธุรกิจ B หากธุรกิจ A เกิดขาดสภาพคล่อง แต่ธุรกิจ B ยังไม่สามารถสร้างรายได้ กลายเป็นว่าทั้งสองธุรกิจของคุณอาจล้มไปด้วยกันทั้งคู่ ต้องชำระหนี้ให้ตรงเวลา เพราะนั่นจะกลายเป็นเครดิตทางการเงินให้ตัวคุณเอง เนื่องจากเวลาธนาคารอนุมัติสินเชื่อ หากเป็นลูกค้าเก่า จะดูจากประวัติการชำระเงิน หากเป็นลูกค้าใหม่ จะดูจากเครดิตบูโร การที่มีประวัติการชำระเงินที่ดี จะช่วยเพิ่มโอกาสการขอสินเชื่อได้ง่ายขึ้น และอาจได้อัตราดอกเบี้ยพิเศษกว่าด้วย ต้องพิจารณาเลือกใช้ธนาคารมากกว่าหนึ่งแห่ง เพราะแต่ละธนาคารมีนโยบายการปล่อยสินเชื่อ และคิดดอกเบี้ยแตกต่างกัน จะทำให้ช่วยเพิ่มโอกาสการกู้ผ่าน และได้รับดอกเบี้ยที่เหมาะสม ทำอย่างไรไม่ให้เป็นหนี้เสียในภาวะวิกฤต ทบทวนแผนธุรกิจ โดยประเมินรายได้และรายจ่ายในปัจจุบัน เพื่อดูว่ามีเงินพอชำระหนี้มากน้อยแค่ไหน ขอเจรจากับธนาคาร เพื่อขอปรับเงื่อนไขการชำระหนี้ที่เหมาะสมกับธุรกิจช่วงวิกฤต เปิดเผยข้อมูลอย่างตรงไปตรงมา จะทำให้ธนาคารสามารถช่วยวางแผนทางการเงินได้อย่างเหมาะสม ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเว็บไซต์ เอส เอ็ม อี วัน ด้วยนะครับ จากข้อมูลทำให้เราได้รู้ว่าการเป็นหนี้ไม่ได้เลวร้ายไปซะหมด แต่เป็นการเพิ่มโอกาสทางการเติบโตให้กับธุรกิจของเราได้ แต่ทั้งนี้ก็ต้องประเมินถึงผลที่จะตามมาให้ดีก่อนตัดสินใจด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ของเรา และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ผมขอฝากให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซัพสไครบ์ ช่อง มิสเตอร์แฮปปี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทุกคนด้วยนะครับ ติดตามคลิปดีๆจากเราได้ใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ